เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมือง ส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากกับประวัติบ้านตำนานเมือง ได้เวลาละครับสิได้นำพาท่านผู้ชม เลาะลอง ส่องบ้านส่องเมืองในแถบถิ่นดินอีสานเฮาครับ บนทางหลวงหมายเลข12เชื่อมต่อระหว่างภาคอีสานกับภาคเหนือตอนล่าง เลยตัวอำเภอชุมแพนะครับไปทางด้านทิศตะวันตก ราวๆ22 กิโลเมตรครับ แกสิได้ พอๆกับสี่แยกที่คุ้นหูคุ้นตากันเป็น อย่างดีครับสำหรับนักเดินทาง นั่นก็คือสี่แยกคอนสารครับพี่น้อง หลายๆคนก็อาจสิเข้าใจว่า พื้นที่สี่แยกตรงนี้คือ ตัวอำเภอคอนสาร มื้อนี้ก็เลยสิขอโอกาสนำท่านผู้ชม มาเลาะเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นครับ จริงๆแล้วโตอำเภอคอนสารหรือว่าพื้นที่เขตเศรษฐกิจของเพิ่น ต้องแยกตามเส้นทางฝั่งด้านทิศเหนือเข้าไปครับ จากที่ได้ พาท่านผู้ชมเลาะเข้ามาครับ เพื่อที่สิเบิ่งบริบท สองฝากฝั่งทาง ถือว่า คอนสารในตอนนี้ครับได้รับการพัฒนาขึ้น มาหลายครับพี่น้อง ถ้าย้อนไป นะครับใน อดีตเมื่อ 20-30 ปีที่แล้ว นะครับคอนสาร ก็ยังถือว่าเป็นชุมชนบ้านๆนะครับเต็มไปด้วย ทิวป่าหมากและก็สวนบักพร้าวครับพี่น้อง อันนี้คือภาพคุ้นหูคุ้นตานะครับสำหรับผู้ที่เคยได้ มาสัมผัสนะครับ กับ พี่น้องในชุมชนแถวนี้ นะครับสำหรับผมเองก็ เคยได้มาคุกกี้สัมผัส นะครับ อยู่ ใน แถบถิ่นแถวนี้นะครับพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าเป็นชุมชนนะครับเรียบๆนะครับตาม วิถีท้องถิ่นอีสานเฮา แต่ว่ามาถึงตอนนี้ยุคนี้ครับ คอนสารบ่แม่นชุมชนหมู่บ้านธรรมดาละครับเพิ่นได้มีการ พัฒนานะครับได้รับความเจริญทั้ง ภาคเศรษฐกิจนะครับเฮ็ดให้ เกิดห้างร้าน นะครับต่างๆผุดขึ้น มีการค้าการขาย ทาง ด้านเศรษฐกิจ นะครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจากความเป็นอยู่แบบวิถีไทยบ้าน ก็กลายมาเป็นชุมชนเมืองอย่างเต็มโตแล้วครับพี่น้อง ที่ผ่านมาสองฝากฝั่งทางนะครับก็สิเห็น ร้านรวง ต่างๆก็บ่งบอกถึง ความเป็นอยู่ของพี่น้องในชุมชนครับ อำเภอคอนสารนะครับตั้งอยู่ทางด้านตอนเหนือสุดของตัวจังหวัด ชัยภูมิครับ มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียง ก็คือ ด้านทิศเหนือติดต่อกับอำเภอน้ำหนาว และก็อำเภอภูผาม่าน ส่วนฝั่งด้านทิศตะวันออก ติดกับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ทิศใต้ติดกับอำเภอภูเขียวอำเภอเกษตรสมบูรณ์ แล้วก็ส่วนหนึ่งของอำเภอหนองบัวแดง ทิศตะวันตกติดกับ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์และก็ เขตของอำเภอลมสัก ตามประวัตินะครับ คอนสารเป็นเมืองเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ มีนายภูมิ ซึ่งเป็นชาวเมืองนครไทยครับ ทางเมืองพิษณุโลกพุนละ เพิ่นได้นำพรรคพวกมาเที่ยวป่า แล้วก็เห็นว่าบริเวณนี้มีความอุดมสมบูรณ์ จังได้ ตั้งรกรากถิ่นฐานขึ้นแล้วก็ตั้งตัวเองขึ้นเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ต่อมาก็ได้นำขี้เพิงงาช้างและก็ ดินประสิวครับเป็นเครื่องราชบรรณาการ ไปทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ก็จังได้รับพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เป็นหมื่นอารามกำแหง นะครับมีตำแหน่งเป็นนายหมวด มีหน้าที่รักษาป่าเพิง มูลค้างคาว ในบริเวณแถบที่นี้ เนื่องจากระยะทางจากกรุงเทพนะครับมาถึงบ้านคอนสารไกลหลายครับพี่น้อง พระราชสารตาตั้งนั่นต้องห่อผ้า แล้วก็ใส่ไม้ค้อนมา จนถึงหมู่บ้าน เพิ่นก็จังเอิ้นหมู่บ้านนี่ว่าบ้านคอนสารมาจนถึงปัจจุบันนี่ครับ ต่อมาหมื่นอารามกำแหงนะครับได้เลื่อนยศเป็นหลวงพิชิตสงคราม เป็นเจ้าเมืองคอนสารคนแรก จนมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เมืองคอนสารจึงถูกยุบมาเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอภูเขียว และก็ได้แยกเป็นกิ่งอำเภอคอนสารเมื่อ ปีพ.ศ. 2501 แล้วก็ได้รับยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอคอนสาร เมื่อ ปีพุทธศักราช 2503 สิเห็นได้ว่าภาษาเว้าของพี่น้องชาวคอนสารเนี่ยครับแตกต่างจากภาษาอีสานทั่วไป เนื่องจากสำเนียง สิเหมือนภาษาชาวนครไทยและกะลมสัก เพราะว่าบรรพบุรุษนะครับของเพิ่นนะครับมาจากทางเมืองพิษณุโลกนั่นเอง คนทั่วไปล่ะกะชาวคอนสารกะจังมัก เอิ้นตัวเองว่าไทยคอนสารครับ อำเภอคอนสารแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น8ตำบล84หมู่บ้าน ก็คือตำบลคอนสารมี9หมู่บ้าน ตำบลทุ่งพระมี10หมู่บ้านตำบลโนนคูนมี10หมู่บ้าน ตำบลห้วยย่างมี19หมู่บ้าน ตำบลทุ่งลุยลายมี7หมู่บ้าน ตำบลดงบังมี9หมู่บ้าน ตำบลทุ่งนาเล่ามี11หมู่บ้าน ตำบลดงกลางมี9หมู่บ้าน คอนสารมีแหล่งท่องเที่ยวหลายหม่องหลายบ่อนครับที่ ให้ท่านผู้ชมและกะพี่น้องผู้สนใจอยากมา เยี่ยมเยือนนะครับเที่ยวชมสัมผัสบรรยากาศนะครับของพี่ของน้องในท้องถิ่น บ่ว่าสิเป็นโบราณสถานครับ อย่างเช่นหลวงพ่อพระประธานในวัดเจดีย์ พระพุทธรูปเก่าแก่ที่มีอายุกว่า700ปี พระธาตุแก่งกอยอยู่ทางตำบลโนนคูน นอกจากนี้ก็ยังมีอุทยานแห่งชาติให้เฮามา สัมผัสนะครับหลายๆหม่องหลายๆบ่อนที่ มีความขาบเกี่ยวกันครับบ่ว่าสิเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ภูผาเผิ่งแล้วก็สวนรุกขชาติน้ำพุทธทับลาวครับ นอกจากนี้ ก็มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับทางธรรมชาตินะครับบ่ว่าสิเป็นเขื่อนจุฬาภรณ์ อยู่ทางตำบลทุ่งลุยลาย จุดชมวิวปางม่วงตำบลทุ่งลุยลายสวน สัตว์ธรรมชาติทุ่งกระมัง นะครับสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียวนะครับถ้ำประกายเพชรนะครับ แล้วก็ยังมีแหล่งขุดค้นประวัติศาสตร์ถ้ำวิมานนาคินนะครับอยู่ทางตำบลทุ่งลุยลายพุ่นละครับ หลายหม่องหลายบ่อนครับที่ท่องเที่ยวธรรมชาติอันเป็นวิถีชุมชน มรดกอันล้ำค่าของธรรมชาตินะครับที่เกิดขึ้นที่มี อยู่เป็นสมบัติของพี่น้องชาวอำเภอคอนสารครับ พระประธาน700 ปีคู่บ้าน หลวงพิชิตสงครามคู่เมือง ลือเรื่องประเพณีบุญเดือนสี่ หมากมีน้ำผุดไหลหลาก ป่าหมากอุดม รื่นร่มเขื่อนจุฬาภรณ์ สะออนป่าทุ่งกระมัง มนต์ขลังทุ่งลุยลาย คำขวัญของพี่น้องชาวอำเภอคอนสารครับ มื้อนี้ ช่วงบ่ายๆครับได้นำท่านผู้ชมมาเลาะเบิ่งบริบทบ้านบริบทเมืองของ พี่น้องชาวคอนสาร มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อมงคลล่ะครับได้ผ่านเข้ามา ในท้องถิ่นกะเห็นว่าพี่น้องชาวอำเภอคอนสารตลอดจนเจ้าหน้าที่ครับ เพิ่นกำลังเตรียมการ ต้อนรับน่าสิแม่น กฐินพระราชทานล่ะครับ ตาม ลักษณะการจัดงานแล้วก็การเตรียม ต้อนรับ นะครับเห็น ปักธงนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ นะครับ อารักขาตามลายทางนะครับนั่นก็ เป็นรูปแบบของการ จัดงานพระราชพิธีแหละครับ มื้อนี้ ใบบุญชาแนลก็ได้ นำพี่นำน้องนะครับเข้ามาสัมผัสบรรยากาศเห็นแล้วก็ขออนุโมทนานำพี่น้องนะครับชาวคอนสารนะครับเป็น นับว่าเป็นมงคลนะครับที่ เพิ่นได้รับสิ่งดีๆจากทางสำนักพระราชวังนะครับ เอาละครับนำพี่นำน้องมาเลาะเบิ่งบ้านเบิ่งเมือง แล้วกะสิได้เดินทางต่อไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ